นี่เธอก็ได้ message นี่เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วงานรับรางวัลที่เขาหมายถึงเนี่ยมันคืองานไหน
ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับพี่เรนมากที่สุด ก็น่าจะเป็นงาน Golden Satellite Award เพราะว่าวันที่จัดงานอะ ตรงกับวันที่ พี่เรนเสีย
เธอรู้ป่ะว่าใครคือคนที่หายไป
เราไม่รู้หรอก ก็วันงานเราไม่ไปด้วยนี่
เอาเหรอ
น้องเบสน้องทีวีคะเชิญหน้าเซตได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
พี่ลินครับ
ไม่มีความลับอยู่ในโลกนี้ ความจริงก็รู้ไม่มีทางนี้